สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุภูสุคนพบกับช่องนี้ซาแนลเนาะ วันนี้เฮาสองคนเออนี่เนาะนางยัดได้เนาะเฮาสิมากินตำสมเนาะตำอ่ามายุมายะตำไล่ๆหรือว่าตำตำหมัวหั่นน่ะ เคยกินบ่ตำแบบนี้
บ่เคย
บ่เคยอ่ะก่อนอีกกินนี่สบายดีท่านผู้ชมก่อน สบายดี
สบายดี
อ่าสบายดีเนาะ อ่ะเฮาลงมือกินเลยเนาะมื้อนี้เฮาก็คือ
มุมมุม
พานางยัดมากินตำสมเนาะมากินเลย แซ่บๆเนาะท่านผู้ชม
สั่งมาเลย ก็ไม่ดินก็ ทำก็เนาะ
โอเค
ตกใส่อันนี้
มากินเลย
เฮ้ย
นี่เนาะ
ทำจับโดยระดมหัก
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าตำตำหมัวนะท่านผู้ชม
เสียบออกจากนี้
แซ่บบ่
อืม
เพิ่นว่าแซ่บเนาะบ่เคยกินจักเทื่อติ
บ่เคย ตำหมูตำหมูมี เพราะความมันยังใส่ตำละลายมันเสียบ
อืม ตำหมัวเนี่ย มีทั้ง ผัก ตีนไก่ ลูกชิ้น ฮอต เส้นแล้วก็ มีมะฮุ่งแดง เขาสั่งแบบอ่าเอาแบบเผ็ดๆเลยเนาะ
เอ้ยว่ากายเม็ดลงไปเหรอ เออ
อืมอืม
ก็มังงูราคาเหรอ
บล็อกบรอกโคลีแซ่บเด้อกินเนาะ แซ่บออกมาเลย เฮ็ดแบบนี้แซ่บ
เออ เอาปุ้ยเออ และเละและ
ก็คือเนาะมีอะไรนะ เอฟซีบางท่านเนาะเขาเจ้าแบบอยากให้ ชวนยังอยากกิน ตำส้มตำยัง เราก็ได้เฮ็ดตามคำขอแหล้วเนาะ
บ่เคยตำ
ซื้อมันกับคนไปหามตะพูนเออ
เผ็ดเนาะ
เฮ็ดแต่แต่ว่า
กินเผ็ดได้บ่
ก็ได้
เอา เขาเล็กแน่นจับเล็กยืนยุกเอา เอาหัน
น้องอายกินหมด
ไปก็ได้
เที่ยงนะ ถามว่าก็ไกลถึงไหม
เนาะ
ตอนเที่ยงเราตำหมอก็มีนี่
พอดีว่า ลูกของเพิ่นหันคนหน่อยหันนอนแล้วนะท่านผู้ชม <laughs> ก็เลยโอกาสดีเนาะถ้าลูกเพิ่นบ่นอนเนี่ยโอ้ยุ่งแหละกินบ่ได้ <laughs> ลูกอีมาวุ่นนางเพิ่นน่ะ
มันโดนแล้ว
กำลังตีนอน
ชวนนะผู้ใหญ่นี่นอน
อ่า
บ่กินเนาะอายเดี๋ยวตักแยกไปให้กินอยู่ในพุ่น
ว่าเพิ่นเอาพวกกินหาล่างมือเป็นในมันมานี่
ท่านสบาย ก่อนคนเลย โอ้นี่เตะใครนั่นละล่านะ
แซ่บเนาะมันนัวดีเนาะ
อย่างที่แล้วแม่นั่นน่ะ
ไปไหนเดี๋ยวจะบอลก็
ไง
บอกเจ้าเออ
นี่ก็
อ้าวสอนอยู่เพื่อนทำมันคักเดียว
อืมแห้งอะไรเลยเท่านั้น
เร็วไปมันส้ม
จำมือ
แต่มันมีช่วงหนึ่งนะมันคุ้นน่ะ
อืมลูกชิ้น
ของมันก็ช่วงหนึ่งคุ้น
ตัวนี้เขามักอะแท้ว่าแซ่บอะแท้ว่า
บ่มักอะน่ะ
ยังมัก
ใช้จำเลยเนี่ย
เขามัก
กินแล้วมัก
โอ้ย
เพิ่นว่าเพิ่นมักลูกชิ้นนะท่านผู้ชม
ท่านนอ
มันคือจากอันตัวใส่
สั่งเอามาสั่งซื้อ
อืม
องคู่
หอย
ไม่คู่
สิไป ก็มันนี่ตั้งแต่ซื้อมาชู้เจ้ากินหั่นแหละ
กินกินเท่าก็กิน อยู่นี่บุกค่ายนี่ค่ายตลาด ใครเขาก็ซื้อ บ่เคยกินอะไรอยู่นี่ อยากกินกินมันอาย
พี่แม่น่ะ เผ็ดไก่หุมันนึงเอาไปล้างให้มันลูก
เฮ้ย เพชรจะนี่กินจะให้อะ
มันนึงก็เอาไปล้างให้ลูกก็ได้
หาของเสียมันซื้อที่ทำมาบุ
คือนั้นจะโชว์ หอดบนสเตอร์แล้วโคตรแม็กเลยนี่
มื้อนะมีมะฮุ่งมามาตำกินนำกันไอ้ให้จะตำให้ค่อยกิน
มือปีมีมันยังก็แซ่บ
มาซื้อเลย
โถมันไม่ยักเขาดีฮอตฮอตของโถนั่นเราเบลได้รอด
บ่ฮู้อยู่ห้องจะได้เนาะท่านผู้ชม จักเพิ่นเป็นเอ๋ยเพิ่นเป็นน้องนะจะเป็นน้อง เพิ่นหน้าเพิ่นตาเหรอ
แม่มันกุ้งมันก็ซื้อหางปลานี่นะ เออ
แค่ยืมเดือนนี้ก็กินแล้วเข้าใหม่
กูอยู่ไกลนี่เบิ้ง
ยัง ไม่ยัง
เข้า
เขายัง
ฮะ
งานเข้าให้อ่ะ
มวยเด็กกินหรอ
อืม
ท้องแล้ว
อืม
กุ้งตัวนี้มันซื้อตัวนี้แม่
ตื้มหนึ่งยังจะกินแหละ
อยู่ดีเลยรับประกัน
นี่มีหัว
เฮานี่ว่าเบื้อง
เฮ็ดตัวแรก
ยาเสียนยัง
ประกอบมันถือ
ได้ซ้ำเทื่อ
ถืองั้นไปหาสร้าง
ช่วยทำเถอะ
อืม
สร้างได้รู้ขี่ยัง พอกูกันตะกี้นี่มันกูตลอดแหละเอาไอ้เฮ็ดจะได้ ยัดมันยัดแล้ว
เมื่อกี้น้องเฮาอยู่เฮาก็ไป
มามา
ของแข็งก็ดีนะเอาไม้นั่ง
น้องเฮาบ่อยู่นี่
ไปย่างหน่อย
คักไว้ชี้มาจนฮอดพี่
ไปภูเขา
เขาเขาจ้างน่ะ
ตัวนี้ตกพี่มาดูดูนี่นะ
โอ้ไปภูเขา
คนนี้มันตกซื้อนี่แม่
อยู่หน่วย
ไม่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
ประกอบ
มันเอา
พวกเขาหน้าเขาให้
คือกัน
อืมเขาหน้า
ออกมานี่
มันเอา
ตายอย่างนี้นี่อันนี้มันแงกลงนิ้วนิ้ว
ภูเขาโพ
จะเดินนะ
พวกเขา
อืม
อืม
ไปหาบ้านนั่นมัน ชอบอะไรมันมาใส่นี่
เสียเสียหน่อยเสียหน่อย
ไป แม่นอ๋อ
นี่จะนี่
ทำไมหูรสชาติหมดแล้ว
อมปลานำดู
บอกเขาไปแม่กล้วยโอ้ผมบ่ไปนี่เขา เลยให้
นี่
น้องเขาไป
เสีย
บ่ในยังได้เดีย ของกิน
ตบไปพุ่นโอ้ ตบตัวนี้มันตบ
ว่ามีคนไล่แต่ว่า
มึงก็ซื้อโอ้มันตัวนี้ก็ซื้อตัวนี้มันก็บีโอ
ได้ขนม สองถุง
คือกันตัวนี้แหละ
โอ้บุญมีกระเจ
เบิ่งดีแท้
เดิน กระเจนั่นนี่
มีมีอันนี้
ตึมหนึ่งเขากินเขาจะ
นี่
เฮ็ดท่าเจ้า
ใช่ยัง
อืมเขาไม่เนี่ยเขาจะ
ให้เขาไหมหา
อืม
อืม
เขาจะนุ่งนุ่งเขาจะตั้มตั้มเขาจะป้าให้น้ำเจ้ากินนะ
อันเขาเอิ้นเขาห้างกันบ่
อืมอืม
อันนั้นเขาเอาเขาสีเขียวหันมาเห็นนะ
อืม
หอมเนาะ
มดเป็น
หอมอ่อง
เห็ดขนมน่ะเนาะ
อืมเขาจะ ให้น้ำเจ้าเจ้าจะเฮ็ดขนมเฮ็ดก็ต้มก็ได้
เดี๋ยวเขาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแล้วเอามาให้กิน
อืม อืม เขาจะ
กินแต่เบื้องเดียว
อะไรจากนั้นเขาจะ พูดเขาจะเฮ็ด ตั้มอย่าให้น้ำเจ้า
เขาขายบ่แพงก็
เพียงอง
อ่าคือตรงน้ำบาดาลไว้
เขานั่นน่ะ เขาเอิ้นเขาห้างหั่นน่ะ
กินแซ่บวะ
ตอนเขามันลูกเนี่ยสองคนสามคนเอ้ยอยากกินส้มมาแท้ว่า
เอาแม่
มันยังเขาก็กินหมด
ยากน่ะ
อืม อยากกินซุป
พอแล้ว บ่นี่
บางนามันยังก็ต้มกิน <laughs> เจ้ามันมีลูก
จะได้
บ่มี
กินเรายังอีก
ลูกลูกละกินเต้คือ
เออ
เข้ามา
แก่เธอเลย
แก่ใช่ใช่
โอ้ย
เผ็ดมาแท้ว่า
เผ็ด ก็ว่ากินตำนี่บ่เผ็ดบ่แสบเด้ เผ็ดสม
ข้างนอก
หวาน
ผักตามข้างใช่ไหมผัก ข้างครับ
มันไปเจ็บไป
บ่ไหวแล้วนะ เผ็ด
ตอนนั้นเมื่อซื้อนั่นจะนี่บ่ได้มันเค็ง
กินน้ำก่อน
ถั่วอันนี้เขาปลูกก็งามอ่ะ
งามอ่ะ
อืม ประกาศมันยังอยู่ มีอันนั้นกินนี่
แมงดิ
บ่อัน
ไก่
ไก่
เพราะว่าอัดตู ไก่หน่อยเขาอย่าไล่ออกไก่ย้ายไปไก่ย้ายเขา
อืมตอนเฮามันตอนที่เขากินบ่พอ
ว่า
อืม เขากินบ่พอ เฮ็ด
มันเดี๋ยวมันตื้มเลยติ
มีพวกมันจะได้ บ่เอาอยู่ละลายอยู่นำลูก
นี่หลวงเอาอย่างเข้าบากลูก
ว่าจะนั้นคือเจ้าว่าเนี่ย
เป็นภาระเติมมาดีก็ดีถ้าบ่ดีก็
จะนั่นแหละ
เออกินยาหมายาเมา
มันกินยามามันกินมันมันนาว
มา บ่ดีแม่เออค่าเครื่องค่าของ มีเงินอยู่มีเขากินมาก็พอละ
มันเขาก็ว่าเขาว่า อันเขาหน้าแป้งจะนี่มันต้องเอาพวกวันจะนั่นพวกเขากินยานี่ เพราะมันทุกข์กับแท้ว่า เขากินมันยังจะบ่มี
โอเคนะท่านผู้ชม นี่นี่เขาก็ กินมาเรียบร้อยแล้วเนาะหมดแล้วเนาะ ยังเหลือแต่ตอนหมักเพชร คลิปนี้ก็บ่มีหยังไรเนาะมีแต่ซ้ำนี่เราสองคนก็ได้มากินตำสมนำกันให้ทานผู้ชมได้เบิ่งแล้วเนาะตำหมัวเนาะคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดน้องกดดิ่งให้ช่องนี้ Channel ด้วยเนาะคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> ล้างมือก่อน